สวัสดีครับทุกคนนะผมก็จะลงคลิปนะ ก็ผมผมไม่ใส่ไม้นะวันนี้ ก็เดี๋ยวจะบอกว่า ไม่เล่นแมปที่ผมบอกไปแล้วนะแล้วผมก็ประกาศบนชุมชนว่า เอิม อะไรนะ ก็คือเออผมบอกสั้นๆก็ได้ว่า เอิม จะเล่นเกม Plants versus. Zombie ถ้า Plants versus. Zombie สองถ้าไลค์เยอะก็คือถ้าถ้าถ้าไลค์นุปโป้อันเนี้ยเยอะนะครับผมจะเล่นนะภาคสองครับไม่ใช่ของจริงนะครับผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ แต่ไม่ใส่ไมค์แล้วเพราะว่าจะมีเพลงนะครับจะให้ฟังจะให้ฟังด้วยนะ นะ ก็อย่างนั้นแหละครับ ก็จะมาเล่นเริ่ม เริ่มเล่นก็คือพรุ่งนี้เลยเริ่มเล่นพรุ่งนี้เลยนะก็วันนี้มาประกาศอย่างนี้เฉยๆนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมขอบอกว่าที่ผมหายไปในตอน นี้คือผมไปทำหน้าปกช่องใหม่มันอาจจะดูแบบเอ้ยถ้าแป๊บเดียวแต่ผมต้องใส่เอฟเฟกต์อะไรด้วยนะ แล้วก็ ในคลิปที่ผมลง ไป เออไม่รู้ ไม่ได้พูดไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยว ก็ก็ แล้วก็ผมก็ประกาศบนชุมชนว่าหมามีเพื่อนแล้วนะก็สามารถไปดูกันได้แล้วไม่กดไลค์ไปคอมเมนต์อะไรกันได้นะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยไม่มีใครคอมเมนต์สักคนหนึ่งเลย นะแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบุย